สวัสดีครับ The Intelligence อี พี นี้จะพาเพื่อนๆมาเดินเล่นยามเย็นที่ตลาดศาลเจ้า สตรีทฟู้ดหรือถนนคนเดินที่คึกคักมากที่สุดของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตลาดศาลเจ้าเปิดขายมานานกว่า ห้าสิบ ปี อยู่กลางใจเมืองบริเวณซอยตีเหล็ก เนื่องจากถนนเส้นนี้เมื่อก่อนเป็นที่ตั้งของโรงตีเหล็ก ตลาดศาลเจ้ามีชื่อเรียกหลายอย่าง เช่นตลาดซอยตีเหล็ก ตลาดซอยวัดไซ และตลาดโต้รุ่ง แต่ชื่อที่คุ้นหูคนมากที่สุดก็คือตลาดศาลเจ้า ที่นี่มีอาหารที่คนท้องถิ่นในตัวเมืองสุราษฎร์ธานีนิยม ราคาไม่แพงและอร่อย มีให้เลือกกว่าร้อยร้านค้า รับรองว่าต้องเจออาหารที่ชอบและโปรดปรานแน่นอนครับ โดยเฉพาะร้านรถเข็นที่มาขายของอร่อยๆ และมีความหลากหลาย อาหารที่ขึ้นชื่อของที่นี่ก็ต้องเป็นผัดไทยท่าฉาง อร่อยสุดในสุราษฎร์ธานี สูตรต้นตำรับผัดไทยจะใช้เตาถ่าน ซึ่งคงความอร่อยบอกต่อกันมานานกว่า ยี่สิบ ปี และถ้าใครกำลังมองหาร้านข้าวต้ม ต้องแวะมาร้านนี้เลย ร้านข้าวต้มหน้าศาลเจ้า ที่นี่มีเมนูให้เลือกเยอะมาก รสชาติอร่อยเหมือนภัตตาคารอาหารจีน สามารถเลือกเมนูได้ที่หน้าตู้เลยครับ นั่งสบายชมวิวทางเดินเข้าตลาด และเมนูเด็ดของที่นี่ต้องนี่เลยครับ ผัดผักบุ้งไฟแดง ทานอาหารเสร็จแล้ว พามาเดินชมบรรยากาศศาลเจ้าฮกเกี้ยนกันซะหน่อย ศาลเจ้าแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้คนกราบไหว้บูชา โดยมีการอัญเชิญองค์เทพเจ้า และฮูอองเอียงกง มาจากมณฑลฮกเกี้ยนมาประดิษฐานเป็นเทพเจ้าองค์ประธาน และภายในมีการอัญเชิญองค์เทพเจ้าอีกสององค์ มาร่วมศาลเจ้าด้วย นั่นคือเจ้าแม่กวนอิม และเจ้าแม่ทับทิม ก่อนจะกลับกรุงเทพต้องไม่พลาดแวะคาเฟ่ของที่นี่ซะหน่อย และเราพาเพื่อนๆมาที่ Echo Coffee ร้านกาแฟโรงคั่วกาแฟ Echo ที่การันตีด้วยรางวัลชนะเลิศอย่างมากมาย เมล็ดกาแฟของที่นี่คั่วใหม่สดทุกวัน คัดเมล็ดมาอย่างดี เมนูเครื่องดื่มก็มีให้เลือกหลากหลาย และขนมที่สายหวานต้องพลาดไม่ได้แค่เห็นเมนู signature ของที่นี่ก็อยากจะสั่งออกมาทุกเมนูเลย สำหรับร้านกาแฟที่นี่ผมให้ห้าดาวเลยนะครับ ตอบโจทย์เอาใจคนรุ่นใหม่ ด้วยสีสันและรสชาติ การตกแต่งเมนูเครื่องดื่มที่มีความโมเดิร์น และการตกแต่งร้านที่ทันสมัย ต้องบอกเลยว่าสมกับรางวัลที่ได้มา ผมว่าความรักและความใส่ใจของเจ้าของร้านทำให้แต่ละเมนูออกมาสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ อี พี นี้ อี พี หน้าจะพาไปที่ไหน โปรดติดตามตอนต่อไปครับผม